สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีแข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่จนนะครับผม อยากได้อะไรนะครับ ก็ขอให้หาซื้อเอาเองครับผม สวัสดีเป็นทางการอีกครั้งครับ สวัสดีครับผม Rest Day นะครับ วันนี้เราจะมานะครับ เราจะมากดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ช่อง Rest Day ก่อนนะครับผม วันนี้ผมก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของปีใหม่เนาะ เรา เป็นคลิปแรกของปีใหม่นะ อ่า ผมแต่ผมก็ยังยุ่งเหมือนเดิมเนาะ วันนี้ผมจะมีอะไรมาให้ทุกคนครับ เอาเป็นว่าผมมีของมาแจก ของแจกอ่ะ มันจะอยู่ในลิงก์ข้างล่างแล้ว แต่ พาสเวิร์ด อ่ะ เราจะบอกให้ระหว่างคลิปนะครับ แล้วก็ขอนะครับ ใครที่รู้ พาสเวิร์ด เลยนะครับ รบกวนนะครับ อย่าเม้นบอกเพื่อนข้างล่างนะครับผม ให้เพื่อนเขาเข้ามาดูเองนะ เพราะว่าของฟรีอ่ะ มันมีครับ แต่ของฟรีมันก็ต้องพยายามหน่อยนึงนะ
พาสเวิร์ดสองตัวแรก หก สี่
มันคือสิ่งของที่สามารถเอาไปทำงานได้นะฮะ ในทำงานในการตัดต่อ มันก็คือ transition นะครับผม อะไรวะ LightLeaks นะครับ แต่บางคนก็เรียกว่า Lex Light ก็คือ transition ก็คือ transition ตัวนี้แหละครับผม แหม นี่แหละครับ คือ transition LightLeaks นะครับ LightLeaks LightLeaks ออกเสียงถูกป่าวะ เออ LightLeaks นั่นแหละ จะมาบอกแล้วกันนะครับว่าตัวเนี้ยมันมีหน้าที่ไว้ทำอะไร อันดับแรกนะครับ มีหน้าที่ไว้ในการตัดต่อ ไม่ใช่ เป็นการที่ว่าเราแบบบางทีเราอยากจะเปลี่ยนซีน เปลี่ยนช็อต เปลี่ยนฉากแบบเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนซีนอารมณ์ไปเลยครับ เราก็ใช้ transition ตัวนี้ครับ อ่า LightLeaks นะครับ มาเป็นไฟปาดแบบปาดฟุบ แหม ดีใจนะครับที่มาเจอทุกคนวันนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ไว้เป็นเปลี่ยน เปลี่ยนซีน เป็นอารมณ์นะครับผม ให้รู้นะ เดี๋ยวฉากหน้าเนี่ยเป็นซีนอื่นนะ เราก็มาเปลี่ยนเป็นใช้ transition ตัวนี้ครับ บางทีแต่มันก็มีหลายตัวแหละ บางแต่แต่ตัวเนี้ยผมเห็นว่าเป็นที่นิยมมากนะครับ ไปดูกันเลยครับผมว่า วิธีการทำอ่ะ มันทำยังไงนะฮะ เราจะมาใช้มันยังไง เดี๋ยวเริ่มต้นด้วยที่เข้าโปรแกรม Final Cut เลยก่อนแล้วกันนะครับผม เราก็เปิด Final Cut แล้วก็เตรียม footage ไปแล้วนะฮะ เราก็ ไปหา LightLeaks มาต่อทำเป็น transition เลยครับ ตรงนี้ก็ดูครับว่าเก็บไว้ตรงไหน ของผมก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะฮะ เราก็เลือกมาสักอันหนึ่ง อันนี้คือแค่เป็นตัวอย่างให้ดูเนาะ นี่แหละครับ ก็ลากลงมาใน Final Cut ไว้ใน layer บนเลยนะครับ ต้องไว้ layer บนนะครับ เนี่ยครับ พอมาปุ๊บ อ้าว เป็นไงอ่ะ มันไม่ มัน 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 มันยังไม่โปร่งแสง เราจะมีวิธีโดยการทำนะครับ ไปกดนี่แหละครับ อ่า แล้วก็เข้าที่ Burn Mode นะครับ เปลี่ยนจาก normal นะครับ อ่า ให้เป็นสกรีนครับ คราวนี้แหละครับ มันก็จะโปร่งแสงขึ้นมาทันทีเลยครับ ลองเล่นดูครับ เห็นไหมครับ โปร่งแสงเลยครับผม เฟี้ยวมากนะฮะ อ่าลองเล่นซ้ำดูอ่าที่ใครจะไปแก้แบบให้มันบางหน่อยก็ปรับที่ opacity อะไรก็ได้เลยนะครับก็ตามแต่สะดวกแล้วแต่จะดีไซน์เลยนะฮะโอเคครับ โปรแกรม Final Cut ก็ทำอย่างนี้เองนะไม่ยากเดี๋ยวต่อไปไปต่อที่โปรแกรม davinci ครับว่ามันต้องทำยังไงนะฮะไปไปดูกัน โอเคครับผมเราก็เปิด davinci มาแล้วนะครับ เปิด davinci มาก็เตรียม footage ที่เราจะใช้นะฮะ ก็นี่แหละครับ ลองเช็คดูก่อนนะครับ footage ที่จะใช้ ทีนี้ก็ไปดูครับว่าเราเก็บไฟล์ไว้ตรงไหนนะครับ เล็ก light นะครับผม LightLeaks เนี่ยฮะก็หาก่อนครับหาไฟล์ว่าอยู่ตรงไหนอ่า นี่ผมจะเลือกตัวนี้มานะครับมาลองเราก็เหมือนเดิมเลยลากมาไว้ layer บนนะครับจำไว้นะครับต้อง layer บนเสมอนะครับอ่าเห็นไหมอาการเดียวกับ Final Cut เลยคือมันจะยังเป็นทึบอยู่ ยังไม่โปร่งแสงก็ วิธีการเดียวกันเลยครับแต่ ตัวเนี้ย เราจะใช้ไปกดที่ Inspector ครับถ้าของใครยังไม่เปิดมาก็ให้มี Inspector แถบหน้าจออย่างนี้เนาะ แล้วก็เลือกตรงอ่า Composite Mode นะครับจาก Normal นะครับเหมือนเดิมเลยเปลี่ยนเป็นสกรีนนะครับผม อ่าพอสกรีนปุ๊บเห็นไหมมันจะโปร่งแสงทันทีเลยทีนี้จะไปปรับ opacity อะไรก็ข้างบนเนี่ยก็แล้วแต่ลองเล่นดูทีนี้เราก็แค่หาจังหวะครับที่มันจะลงที่เราต้องการอ่ะ จังหวะต่อจังหวะต้องการว่าต้องการให้ไฟมันขึ้นตรงไหนประมาณไหนเนี่ยก็แค่นี้เอง หาจังหวะไอดีแล้วก็อยู่ที่จะดีไซน์แล้วครับ ป่ะ ไอ้ตรงนี้ก็ แค่นี้เองครับผมไปครับ จบใน davinci นะครับทีนี้แหละถ้าไม่บอก Premiere Pro ก็ไม่ได้เนาะแต่เครื่องผมอ่ะมันไม่มี Premiere Pro ครับเพราะผมไม่ได้ใช้มาเป็นสิบปีแล้วครับยังไงก็เดี๋ยวเรานะฮะไป
พาสเวิร์ดสองตัวหลัง ศูนย์ สอง
ผมไปเชิญน้องเข้ามาคนหนึ่งครับว่าให้ทำเป็นทำในไอ้ LightLeaks นะครับใน Premiere Pro ให้หน่อยก็นี่แหละครับไปดูกันเลยครับผมไปไป
สวัสดีครับผม เปิดไมค์ละ สวัสดีครับผมเบลจากช่อง The Bell Channel นะครับ วันนี้ส่งต่อมาจาก พี เค ก็คือ โปรแกรม Premiere Pro เนี่ยครับเราจะใส่ฟิล์ม burn กันอย่างไรใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าวิธีการใส่ ฟิล์ม burn ในโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยทำได้โดยวิธีไหนบ้าง แล้วก็มีการเซตตั้งค่า option หรือตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ย opacity อะไรเงี้ยตั้งยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ซึ่งตรงนี้ครับผมจะเลือกเป็นสกรีนแล้วกันนะครับนี่ทีนี้เราก็มาดูว่ามันจะเกิดการทะลุกันละ เห็นไหมเออเป็นลูกเล่นให้เราเอามาใส่ได้ นี่เป็นลูกเล่นได้นะครับ นี่วิธีการใส่ง่ายๆนะฮะทำเหมือนกันนะครับ แต่ขั้นตอนที่เร็วขึ้นพอเราได้เรียกว่าเอฟเฟกต์ ที่เรา ใช้ละ ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปเที่ยวนั่งกดมันเพื่อไปทำค่า opacity ให้มันยุ่งยากนะ เราเพียงแค่เราไปที่ opacity ตรงนี้กด Ctrl C นะครับ เป็นการ copy นะ คีย์ลัดบนคีย์บอร์ดนะครับ แล้วนำมันจับไปวางเลยนะฮะ สังเกตดูดีๆครับ มันยังดำอยู่ พอเราวางไปมันทะลุเลย แค่นี้เองฮะ นี่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยว ฝากช่อง The Bell Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง The Bell Channel ด้วย กลับไปเจอช่องพี่ K ต่อนะฮะ กลับไปที่ช่องพี่ K ครับ K พี่ K Rest Day ครับผม
ก็เมื่อกี้น้องเบลครับ The Bell Channel นี่เองครับผมผมก็บอกเออทำให้พี่หน่อยพี่ไม่มี Premiere Pro น้องก็โอเคทำให้นะฮะแต่ นั่นแหละครับก็ ไม่ยากใช่ไหมฮะ มันทำให้วิดีโอของเราคลิปเราดูมี วิดีโอคลิปเรา วิดีโอคลิปเราเนี่ยมีอะไรมากมีอ่าเขาเรียกอะไร มีลูกเล่นขึ้นครับซึ่งไอตัวเนี้ยส่วนใหญ่นิยมเขาใช้ในงานอะไรวะในงาน wedding อ่ะจะใช้เยอะครับผมยิ่งงานเช้าถ่ายเย็นนะฮะ งานเช้าฉายเย็นเฮ้ย ถ่ายเช้า ฉายเย็น เอ้ยถูกแล้วดิ <laughs> เออถ่ายเช้าฉายเย็นนะฮะส่วนใหญ่เขาจะชอบใช้กันครับนี่แหละ จริงๆมันก็ใช้หมดแหละแล้วแต่ว่าใครจะดีไซน์ก็บอกแล้วอยู่ที่จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ครับผมก็นี่แหละก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ อ่าก็ประมาณนี้แหละครับก็หวังว่า เป็นของขวัญที่ผมมอบให้กับทุกๆคนแล้วกันนะครับผมไม่ว่าคนที่ติดตามผมอยู่หรือคนที่ ติดตามใหม่หรือว่าคนที่กำลังจะติดตามเดี๋ยว อี พี หน้ามีอะไรนะครับตอนนี้เราจะมาเจอกันบ่อยขึ้นนะครับและเราจะมีอะไรที่แบบมีทริปเทคนิค tutorial อะไรเงี้ยไอสิ่งที่ผมรู้อะฮะไอสิ่งที่ผมรู้แหละผมจะมาบอกทุกๆคนนะครับผมให้ทุกๆคนได้รู้เหมือนที่ผมรู้อันไหนที่ผิดถูกอ่าก็ อ่าคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับว่าเอ้ยนี่พี่มันผิดนะพี่มันไม่ใช่ว่ะอย่างเงี้ยบอกได้ครับเรายินดีรับฟังหรือใครอยากให้ทำอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาบอกได้ในคลิปนี้ครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นกรุณาอย่างยิ่งนะครับ สิ่งที่ดีๆอย่างเงี้ยที่สิ่งดีๆอย่างเงี้ยที่ผมมามอบให้ครับ แชร์ออกไปเยอะๆนะครับแชร์ให้คนอื่นได้รู้ด้วยนะครับอ่าเพราะว่า ผมก็ไม่ได้หวงอยู่แล้วครับสิ่งที่ผมอยากให้อ่ะผมให้เต็มร้อยครับผมก็อยากให้คนที่ดูเราเนี่ยได้กลับไปเหมือนกันนะฮะและอีกอย่างนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไอ้ที่ผมโหลดมาเนี่ย มันเป็นตัวฟรีที่ผมโหลดมานะครับไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมโอเคยังไงวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
I would say we were good together. I would say we had fun, but I Will never run forever. Yeah. Something else is on your mind. Like everything that's good in life always come to an end. We're letting go, drifting apart. There's no use trying to pretend.